สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ดอกหญ้าพี่น้องคะเหลืองอร่ามเต็มมายำแต่ดอกหญ้า ดอกหญ้าดอกหญ้า พาพี่น้องไปเบิ่งหม้องฝรั่งเพิ่นปลูกดอกไม้เพิ่นปลูกอิหยังแล้วนะคะ สวนการ์เด้นเพิ่นเพิ่นปลูกดอกไม้งามงามเด้อพี่น้องแต่มันบ่ทันได้เป็นดอกมั้งไทยมักมักเด้อค่ะย่างมาตรงนี้ เป็นอิหยังที่แบบสดชื่นนะคะ รู้สึกสบายใจนะคะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะเพิ่นกำลังปลูกอยู่บ่ทันได้ขึ้นมีแต่ดอกไม้ล่ะพี่น้องดอกไม้สวยๆของเพิ่นนะนี่จ้ะเพิ่นต้นอิหยังนี่ฮึบพี่น้องค่ะแม่พี่น้องคะนี่ก็งามอู้ดอกไม้นะคะนี่โซ่นี่ก็ดอกไม้อืมหญ้าอิหยังเนี่ยพี่น้อง ต้องรีบนะคะ ฝนสิมาพี่น้อง อย่าตาลายเด้อพี่น้อง ฟ้าวนะคะ รีบ รถเต็มโพดพี่น้อง รถเต็มอะยะ ต้องบ่ให้โดนรถยี่ห้อเขานำ <laughs> ทะเบียนเขานำ เฮ้ยน้อง เฮ็ดวิดีโอให้พี่ให้น้องเบิ่ง โอ้ย ดอกหญ้า ดอกหญ้า <laughs> ดอกหญ้า ดอกหญ้า เฮ็ดไปไสล่ะพี่น้องคะแค่นี้แล้ว ย่างมาธุระ มาเอายา ถ่ายวิดีโอวิดีโอให้พี่ให้น้องเบิ่งแค่นั้นตั่ว บ่มีหยังค่ะ ฟ้าว กับรถกับลานำพี่น้อง อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้าเด้อ Pad Thai in Swiss สวัสดีจ้า อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีเด้อพี่น้องค่ะ สุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนนะคะ ร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆ